มาเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็ถึงร้าน Masato ซูชิกันแล้วนะ วันนี้เรามาเร็ว จริงๆจองไว้ห้าโมง ถ้าใครมาก่อนห้าโมงนะ ร้านมันปิดนะนะครับ ต้องมานั่งรอตรงแถวเนี้ยนะครับ คือถ้าใครเอารถมาก็ไปจอดที่ตึก ไอ เอส ยู ได้นะครับ แล้วก็เดินมาซอย สามสิบเอ็ด เข้ามานะครับ ก็อยู่นิดเดียวนะครับ เพื่อนๆมาถึงแล้วนะครับ ก็อันนี้เป็น เมนูเครื่องดื่มนะครับ ก็จะมี สาเก มีแชมเปญ มี ไวน์ มีเบียร์ ให้เลือกนะครับ แต่ว่า วอดก้าเนี่ย แล้วก็พวกโค้กอะไรเงี้ยนะครับ เพราะว่าเราสั่ง ชาเขียว ครับ นี่ นะเพื่อนๆ อันแรกมาแล้ว เป็น ปลาทูญี่ปุ่นกับหนวดปลาหมึก อ่า เดี๋ยวว่าดูกัน
ปลาทูญี่ปุ่น
ทูญี่ปุ่น เป็นไงเอ๊ะ
อร่อย
เหม็นขาวอ่ะ
อืมไม่ข้าวเลย
ไม่มีเลย จริงปะ
อืม ดี นี่เพื่อนๆปลาหมึกอันนี้ถามเชฟมานะคะเขาบอกว่าเป็นปลาหมึกสดเขาไปนวดแล้วก็ไปต้ม
ใช่
รสชาติแบบอร่อยมากอ่ะเหมือนเป๋าฮื้อเลยอ่ะไม่เหมือนปลาหมึกอ่ะหอม
อืม
เหมือนเป๋าฮื้อ
ใช่
อืมอร่อย
อร่อย ยูซุ
อ๋อยูสุมะนาว
Japanese citrus
ยูซุ
はい、柚子ですね。
ยูซุ โรยด้วยยูซุโอเคเดี๋ยวลองกิน
ต้องใช้ช้อน
ตับปลา
เอ้ยไม่ใช่อ่ะใส่ผิด เป็นไง
อืม ตับอ่ะ เป็นไง
เหมือน feel แบบเป็นตับแต่เหมือน คล้ายๆไข่ปลา
เออ
อืมเป็นตับไข่ปลา
อันนี้ปลาดาบแล้วก็ข้างล่างโรยเป็น ไข่
ไข่ปลาแห้ง
ไข่ปลาแห้ง ก็ปิดด้วยใบอะไรนะ
ฮิโนเมะครับ
เป็นใบ
ใบใบเอ่อใบของเอ่อพริกไทยญี่ปุ่น
ไก่ญี่ปุ่นอ่า
อ๋อไข่ญี่ปุ่น
เป็นไง
ร้อน
กินทั้งใบเลยนะกินแม่
กินครึ่งคำก่อนร้อน
ร้อน อืมร้อนนั่นนะ อืม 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 อืมโอ้โห ดูเพื่อนๆมาเป็นชิ้นอันนี้คำที่เท่าไหร่นะสี่
เออนะ
เป็นข้อที่สี่ใช่
อ่ามีมีมีข้าวมาให้ด้วย
ว่าปลาหมึก ปลาหมึกกล้วย はい。 Inside はあん肝。あん肝は monkfish liver。ปลาあん肝。あん肝は from 北海道です。
อืม
เป่าฮือ
อืม มีข้าวด้วยนะเพื่อนๆ
อืม
มีข้าว
ต้มถุงขึ้นมือ
ในซอส คือ อร่อยอ่ะ ค่อยๆกิน อืม ได้
Your favorite.
อือหือ
อ่า
ウニです。
วุนี่นี่
で、じゃあ紫ウニ。
เขาบอกให้กินกินได้เลย ไม่ต้อง
ใส่ซอสหน่อย
ไม่ต้องใส่ซอสอะไรเลย อืม ลองดูอ่ะจะกินแล้วนะวุ้นนี่ อือหือ สดมากเพื่อน มีความเป็นทะเล
อือหือ
กลิ่นทะเลออกมาเลย อื้อหือกินอีกคำ What is this?
This is amadai.
ฮะ
Amadai.
อามาได
Yeah.
ปลามาได
Pa, pa amadai.
ปลาอา มาได
Te, yeah, tailor fish
อืม
with snow crab soup.
Snow crab.
Soup.
ร้อนอยู่นะ
これはおまかせ。
อืมหนังกรอบ
ร้อนนะ
ร้อน
ควันขึ้นเลยเพื่อนๆ
หนังอร่อยอ่ะ
シコン。
อืมหนังกรอบเลย
ว่าเอาน้ำมันไปไปราด ที่ทอด
อืม
เราจะเสิร์ฟเป็น palate cleanser ก่อนเริ่มเป็นซูชิครับ อันนี้จะใช้เป็น Japanese cherry ครับ จากจังหวัดยามากาตะนะครับ เป็นสายพันธุ์ซาโตนิชิกิ แนะนำให้ทานเชอร์รี่ก่อนแล้วก็ดื่มค็อกเทลตามได้นะครับ
จน บอกให้กินเชอรี่ก่อน
อืม น้ำก็อร่อย
อืม เชอรี่อร่อยอะปกติไม่ชอบกินเชอรี่
ในแก้วด้านล่างจะเป็นยูสุ
<laughs> มาถึงคลาสซูชิแล้วเพื่อน
ปลาหมึก
ๆโอ้ ชิโรอิกะ
ครีมครีม
มันไม่มันไม่หนึบอ่ะมัน เคี้ยวแล้วมันหายมันไม่หาย
มันเป็นครีมครีมแบบครีม
ครีมครีมเออมันเหมือนครีม ใช้ได้
ลองใช้มือกินบ้าง
こちらがカスゴダイ。
คาสุโอะ
はい、 baby snapper。
มันจะนิ่มๆแบบที่เชฟบอก แล้วแบบ ละลายอ่ะ
อืม เป็นตระกูลปลาทูเหมือนกันแต่ texture ต่างกันนะเพื่อน
หน้าตาคล้ายๆฮามาจิเลยเนาะเคยกินแต่ฮามาจิ เอาหน้าลง
ๆอร่อยแต่ไม่รู้จะอธิบายไง
ต้องมาลอง
มีทูน่า
ชูโทโร่
ชูโทโร่ โทโร่
เอ้า จะถ่ายด้วยกัน จบเลยโตโต้
โอโทโร่เพื่อนๆ
Eating fatty fish. When little bit grill, more umami is coming.
อื ม
Very soft.
คิงคิเพื่อนๆ
ปลากิงกิจากฮอกไกโดนะ เป็นคนตลก กิงกิปกติเหมือน อืมอ้าวร่วงด้วย
<laughs> อีบิอีบิ
ชิมะเอบิ
ใช่ไหมอีบิ กุ้งกุ้งกุ้ง
เอาหน้าลงเลย เอาหน้าลง โรยมะนาวข้างบน มะนาวญี่ปุ่น เอ่อ
ホイッシェルヤン。
อ่าหอยเชลล์ย่างใช่
ออสเตรเลีย
หอยเชลล์ย่าง
อร่อยมาก
อืม อร่อย ใส่เข้าไป ใช่ไหมกินแบบนี้ใช่ไหม
โอ้อะไรอีก
ใช่แบบนี้จริงๆ ก็จะเละๆหน่อย
Wow, good job.
เดี๋ยว
Good.
เออนี่ นี่
อ่า
Oh, very good.
อืม
はい、辛いです。
ปลาไหล
はい。
ปลาไหล
<laughs> เดาถูก <laughs> ปลาไหล
辛い。
โอ
辛い。
ปลาไหลทะเล
้ย ปกติไม่กินปลาไหลเลยเนี่ย
<laughs> ต้องลอง
สวยแล้ว ลอง
ปกติบ้านเขาไม่กินปลาไหลนะครับ แต่มา Omakase ต้องกิน เป็นยังไง
ปลาไหลอ่ะ
卵です。
คืออะไร อามาโอเนะ คืออะไร
คืออะไร กินได้เลยนะ
มันคืออะไร เค้กเหรอ
卵。
ทามาโกะ
はい、ไข่หวาน
อ๋อไข่หวาน
ไข่หวาน อ๋อไข่หวานเพื่อนๆจะเป็นมิสมาการองด้านในเป็นโฮจิชะ
この中、inside はほうじ茶
โฮจิชะไอศครีม
โฮจิชะไอศครีม
アイスクリーム。はい、チャキョ。
หมด main course แล้วเพื่อนๆต่อไปของหวานของหวานก็จะมีสองอย่างอันนี้อันแรก
チャキョ
ไอติมโฮจิชะ
โอเค
เย็นเจี๊ยบ
ไม่หวานมากอร่อยหวานกำลังดี
ตัวซอสจะเป็นน้ำตาลทรายแดงนะครับ แล้วก็โรยด้วยผงถั่วคินาโกะครับผม
สีขาวเป็นอะไรนะคะ
เป็นผงถั่ว
อ๋อ
เต้าหู้ เต้าหู้
อันอันนี้เป็นเต้าหู้เหรอ
ใช่ครับ
ใช่เต้าหู้ เต้าหู้น้ำตาลทรายแดง
อืม
แล้วก็โรยผงถั่ว อร่อยไหม
เต้าหู้ หมด บินมาแล้วเพื่อนๆจองไปสี่พัน ส่วนต่าง หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยยี่สิบสี่บาท